สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆด้วยพี่น้องนะ มันจะมาพี่มันออกไป ระทึกอึกใจครับ พูดสิเอาออกก้อนพี่น้อง บ่เบิ่งฟังหน้าฟังหลังเลยครับ แล่นแต่แล่นแต่เลยพูด ฟังสองตามมือ อย่างมาเลยมาพ่อนำหวานพี่น้อง พาพี่น้องมาเอาครับ หนุนลุ้นกัน เดี๋ยวแล่นขึ้นไปแล่น จะได้แล่นมันหนุ่ม <laughs> จักเปอร์เซ็นต์เหรอ
โอ้ยนี่แต่เมื่อวาน
โอ้ยก็มาหน่อยแต่มันต่อเนี่ย
การเฮ็ดการเฮ็ดตอนนี้ก็พอละหั่งหน่อยๆ
โอ้ย เป็นตะได้แลนถึงบ่ได้แลนพี่น้องเอ้ยมึงนะครับครบหน่อยๆนึงครับสุดเดียวครบใหญ่ครับ อันนี้ว่าห้ามมวยใหญ่เลยบอกครบใหญ่ปะนะ อยู่นี่เกิงเรื่องพี่น้อง เดี๋ยวต้องกันครับ เป็นหยัง โอ้คนใหญ่ก็หมดแดง ให้เปิดเป็นใหญ่ให้เฮาเป็นล่ะ <laughs> เออเพิ่นไม่ตัวให้จักบาทเบียง เฮาหับอยู่ล่างตัว ไป ไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับ อยู่ใกล้บ้านแล้วพี่น้อง <laughs> หมู่แย่ครับเดี๋ยวมาคือบ่มาเอาขึ้นมันพี่น้อง <laughs> เอากลางคืน มันจังบ่เห็นหูกันตัว <laughs> อันนี้มองมองอกหลังกัน
วาย
ว้ายปะนะ เดี๋ยวพี่น้องฮอดแล้วครับอยู่ต่ำครับพอรอดดีๆล่ะ บ่หังใหญ่ดอก
โอ้ยสูงกันรอดที่ตอนแล้วนะ
ทั้งความงามนะครับ พี่น้อง
ก็รอดดีๆแต่คนนั้นก็รอดเหมือนตัว
พอรอดดีๆล่ะ
มันอยู่สูงเนี่ย กูอยู่ข้างล่างอ่ะ ลูกฐานเอาเอาไฟแช็กมานำบ่นี่
เอา จะมาเอากันครับอันเนี้ย นี่ห้างเปิงครับ ดูน้ำกันดูน้ำกันพี่น้อง กำลังแต่งตัวอยู่ ไปเอื่น
เอาคือบ่ขึ้นมาก่อน
ไปแล้วพี่น้อง
นั่นเอาผู้กดอยู่เฉย
<laughs> เอาผู้สูบยาก็สูบไปครับ
ขึ้นมาสัว อันนี้เราถือไว้
เอาพี่น้อง ใส่ควนครับ
ไม่งั้นหมดซะสิ
แตกแล้วพี่น้องเริ่มแตกแล้วครับ
อยู่ใต้มันไม่ค่อยดี
เหรอ
ยกยกเท้าเนี่ย
มึงไปหากูเชื่อป่ะนะ
เหยียบยามไหม
เหยียบจ้าไหมพี่น้อง
หาสองคนยืนเพิ่มคนมันจะลงมันยังก็ดี
เหรอ
เพียมาเพีย
อ้าวนี่ละนี่ละ พี่น้องครับก็ลงเป็นตะแสบเลยครับ
บอกว่าฝาถังเยาขึ้นแม่มา
จะลงมาจะลงมา คุณจะต้นไปหาพวกนั้น
ลูกไปหาปุจลาบนเด้อ
ง่ายเดี๋ยวต้องคิวใส่พ่นอยู่ทั้งใต้
ผมเพิ่มกับหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เยอะ
ไม่ได้มาหลายแต่ที่เนี่ย
ฮะ
ผมเพิ่มกับหมดพ่อกับเพิ่มพี่น้อง
ใส่มาหลาย
อันนี้นะอันเพิ่นผู้ว่านี่เดียว
ถามเขาซื้อดอก
ถามแค่ไหนจะมาถามกันเห็นหยังว่าได้เห็นหยัง
อืมพอนะ
หมดแดงหมดแดง
โอ้ยกูก็ปวดใจแล้วล่ะหนุ่ม
บ่เฝ้า
เอาตัว
ฮะ โอ้มาไม่แห้ง โอ้
โอ้
ตู้
หมกเงี้ยเลยพี่น้องเอ้ย ปาดแล้วครับ ปองปาดถิ่มพี่น้อง เอาผู้จะลากับจมพ่อผู้จะลา
โอ้ยยังต้องพูดอยู่หลัง แก้เราดีนะ
เออ มึงจงไว้ที่นม
บ่
เออ
ที่ฤดูกาลแล้วครับ
พิมพ์พิมพ์โอนกายฤดูกาลแล้วพี่น้องพี่น้อง เริ่มที่บ่มีน้ำแล้วต่อไปเนี่ยครับ เพราะว่าอีกจักบ่พันพอเดือนก็หมดแล้วครับมันรวมมันเริ่มแก่แล้ว เอาคือเอาไปใส่หมวงซะนะ คือเอาไปใส่หมวง
ไปไว้ ฝนตกหมู่บ้านนี่
หุ่นโตกับว่านมันมันเป็นบัตรพี่น้อง
นี่ติดโควิด
ใส่ขบเพิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อครับเพราะว่ามันอยู่รอบบ้านครับ ถ้าอยู่ในป่าจังสิใส่ธรรมดาพี่น้อง ถ้าดามันเลี้ยวหัวน้ำมันครับ เป็นน้ำหวานมัน เอาเข้าไปอีกแล้ว
พี่ถุงพักอยู่ในข้างล่างนะ
โอ้ยจับ งาแห้งว่าหรองาจับอ่ะนะ
แห้งครับแห้ง
เจ้
ให้มันน่ะ
แห้งแห้งแห้งมันปะนะ เอาตัวตัวปะเจ้าเนี่ย
โอ้คุณเห็น
แน่นตัวมันจับแน่นเนาะ เอาจะลงไปเบิ่มกันอยู่ลาวครับเนี่ย พี่น้องครับอันนี้คือด่างเด้อพี่น้องเด้อครับ ไปก้อนหนึ่งพี่น้องครับเอาจับถือดุดดุดมาแล้วเด้อ
นี่นี่นี่มึงนั่งกลางมึงนั่งกลางมึงนั่งกลาง ปิดตา
นี่คือก้อนหนึ่งพี่น้องครับอันนี้คือยังน้ำหวานมันครับ
ปิดตางามบ่
เป็นไงอาจารย์ อาจารย์ไปเอาพี่น้องหลานเกยครับ
บ่เป็นหยังดอกปลอดภัยดี
อันนี้เอา สบายปะนะ ไปมันนี่มีเฮี้ยนหรอพี่น้อง ใส่สุดปานที่ไปดาวข้าหรอพี่น้องเอ้ยครับ บ่ใส่บ่ได้ครับ
พอถอนแล้วล่ะ
บ่ถอดมันมาหอดเฮียนจึงถอด <laughs> เรามาไกลแล้ว คือบ่ถอดคือบ่มอดเป็นไฟ เห็นไหม
หรือมันหมด
บ่ทั่วจนไหม
มันได้ติด
ได้ห้างหนึ่งมันเป็นน้องไพ่เป็นครับ <laughs> เอาได้ห้างหนึ่งมันว่า อยู่รอบๆบ้านเหรอพี่น้อง ไม่ไปไกลอย่างนี้ครับอยู่เสียบเป็นใหญ่พี่น้องเอ้ยห้างสองครับมือนี้ครับ หาแต่มือสองมา แต่มือสองห้างหนึ่งห้างสองพี่น้องพอแต่เห็นคนยุ่มยุ่มยุ่มเราพี่น้องพูดแล้วมึงครับ อันนี้ไงก็ห้างมือสองได้พี่น้องครับ เอา พูดพูดที่ไปโอ้ยเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เพิ่นขึ้นเพิ่นบ่ใส่อย่างนี้เลยครับไปแบบทนถ้วยทนถ้วยเลยพุ่น หมวกก็บ่ใส่พี่น้อง
เที่ยวมันอยู่บ้าน
ไปเบิ่งไกลๆมันอยู่บ่ป่ะนะ
ขึ้นไปลูบเบิ้งมันแน่หน่อยมันแน่ครับไหน
พูดแล้วเคยว่าคือรู้ว่ามันหน่อยมันเยอะจังเลยป่ะนะ
ยังดิ
ฮะ
ยังดิ
มันเอียงยังไง
เอาได้
มันบ่เอียงยังไง
เอา
สั้นสิ
เมื่อเบิ่มกันครับมันเนี่ย ที่สูงแน่หน่อยครับบัด จังมาเบิ่มกันตอนเพิ่นเอาได้พี่น้องนะ สูงพี่น้องครับ จะใส่บันได ขึ้นจากต้นพี่น้อง ขึ้นต้นไปเราบันไดก็ไปบันไดไปต่อสันสันสองครับพูด ลังแตงพูด แต่ก็ไปตัวที่หัวทั้งเพิ่นพี่น้องเอ้ยพูดครับ อาไปหมดครับ คนนึงที่จับบันไดแหละครับเสียกผูไว้ เสียกผูไว้แล้วก็จับด้วยกันครับจังลงมา น้ำ ลงแล้วขึ้นไปอีกครับ เนาะจังจะเบิ่มกันมันเนี่ย ที่สูงแนงน้อยพี่น้อง นี่แหละครับก็ยังจาก การหาอยู่หากินจากได้จาก จากลูกเลี้ยงเต่าพี่น้องครับสูงมาได้ก็ได้เอาครับ แนวมักใจมักพี่น้อง ไป ฝนก็ติดตกบ่ฝนพี่น้องเอ้ยครับ เอาแล้วพี่น้อง กันบังเสียวหน้ากันตั้งกูหรอกคุณพี่น้องครับ ผู้นึงขึ้นบันไดผู้นึงจับบันไดไปถ่า ลงมายังวะนะ <laughs> ลงมาหาเราเจ้ลงมาถามข้าวตัวดอก ใครหอดเพิ่นแล้วครับนั่นเพิ่นนี่หัน อันนี้จับไม้อยู่ถ่ายอยู่ทางล่างครับ อันนึงใส่สุดขาวอยู่ล่างสิพี่น้อง ใส่ครบเพื่อก้อนเลยพี่น้องครับ มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่เลยใส่ครบครับ เงินพี่น้อง เอาจังลุ้นกันครับ พี่น้องครับ เริ่มมีสีมีแสงแล้วพี่น้องเอ้ยครับ พอแล้ว ใส่ครบเพิ่มครับ ต้นไม้ขึ้นยากครับ มันนี้บ่ขึ้นไปมันนี้อยู่ล่าง ให้ร้านเคยเป็นผู้ขึ้นไปนะ กำลังสิออกจากกันเนาะพี่น้อง เอาแต่เบิ่มกันมาเถอะครับ ไปพี่น้อง ลงมาแล้วครับ เอายากปาดดางกกเลยพี่น้อง ดางขาดลงไปห้องน้ำครับเอาไปเอาเลยผม ว่าจะมาไก่มาไก่เด้อปะนะ มันน้องจับบันไดอยู่นี่ครับ ร้านเคยยังเทิงพูน ร้านเคยขึ้นเอา มากันสองทีมครับทีมหนึ่งใส่กบเพิ่งทีมหนึ่งนุ่งสด ก็ยังเอากับน้องเนี่ยเอาสดๆครับเอาบ่ได้ใส่กบเพิ่งแต่เอาสุดครับ ใส่สุดขึ้นเอาพี่น้อง เอาจังมาเบิ่งกันครับบัดเนี้ย เนี่ยพี่น้องครับหลังจากเอาลงมาแล้วได้อพี่น้องนะ เอาไก่บ่ได้ผู้มันเอาว่าหามมาไก่ได้บ่นะ บ่ได้ปาดลงใส่ถังเลยพี่น้องตกบึบบับบับเลยครับ ทั้งหวนทั้งเอาทั้งยงมอพี่น้องครับ
เดี๋ยวสุดเอากันเรียบร้อยเด้อ
แจกสุดเอาถ้าเป็นเอาสิเป็นพ่อแห้ง
เรียบร้อยเด้อนี่
อันนี้ก็หัวน้ำหัวมันพี่น้อง
ชุดที่เอาแล้วเอาเลยต้องสะอาด
สะอาด
จ้ะ
มันจะไปใจกิน
แม่น ไปสมราคาเขา
นี่หางที่สองครับ พอดีละ คือมาขึ้นมาจ้ะ คือมาขึ้น ขึ้นมาได้ เอาเตรียมสุดกันครับอันเนี้ยตั้งแต่เบิ่มกันได้พี่น้องเราไปนี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวแต่รอบเบิ่งผลงานครับ
หิวเขาแล้วว่านจกกินห้างมัน
นี่แหละดังมันพี่น้องครับ ผมบ่ใหญ่ไปเด้อครับท่อกระด้งน้อยละครับ ถือว่าสำเร็จลุล่วง อันนี้ก็
ของแท้ได้แม่มันเห็นบ่
แม่
จอดไถแน่
อันนี้อันนี้ก็หัวนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อประมาณเอา ประมาณด้วยจังบาทเอาจะขวด
ขวดกลัว
ขวดกัวกันนะพี่น้อง ก็จะได้ขวดกัวครับก็จะได้
สองนี่เราไป
ก็จะได้หามาเติมมาเดียวครับขวดละสิเกิดขวดง่ายบัดนี้เนี่ยครับ ไปจะแต่ไปลุ้นกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ <laughs> กินหยัง
สิมึงของแท้บ่
ที่มึงซื้อเนี่ย
มันแม่นของแท้บ่
โอ้แซ่บรอบนี้แซ่บแซ่บอืม
แซ่บปะนะ เป็นคือแซ่บจ้ะมันอ่อนติ
แซ่บละร้อนเดี๋ยว
มันอ่อนปะนะพี่น้องมันเลยแซ่บปะนะ พี่น้องเอ้ยสิกินคำเดียวปะเนี่ยนะ
มามามา
ว่ามันจะกินคำเดียว
กินนี่ก็ปลา
อันนั้นอันซิมอันนี้เอาอีหลีเด้อบ่นี่
เอาอีหลีดิ
<laughs> มือบ้านหิวเขา กินยังก็ว่า
กินแบบนี้เบิดห้างมึงวะ
โจกกินเหรียญปะนะ
จบกินเรียนสามคนเดียวกัน
ปานไฟตับเลยพี่น้องโอ้ย
อืม
ก็กินข้าวใหญ่แต่มันบ่แข็งดิ
โอ้แซ่บจัง
แก่กับทางมาจะได้กิน
ไม่ถึงแซ่บ
อืม
สดสดเป็นเสียแซ่บอืม
อ่อนๆอยู่นะพี่น้อง มันก็เป็นแต่แซ่บด้วยหายบางเนี้ย
ถ้ามันสดมันแซ่บจ้ะ
อ่อนๆอยู่นะพี่น้องถามแกนยังถึงบ่เป็นแต่แซ่บครับ
อืม
อืม
อืมไป
อืมต้อยคือต้อยครับใหญ่แต่มันบ่เต็มเต็มปากดิ
อืมบ้ามเลย บ้ามเลย ลูกเต๋าลูกเต๋า
นี่พี่น้อง ลูกเต๋าปะนะ สามสิบคูณสามสิบครับ อ่ะ
เอา
อืม แต่พอไปกินครับใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม มามามา กินกันครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางช่องหากินติดตามมาเฮาพี่น้อง เอาลาก่อนพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ มื้อสอบพอไม่ได้พี่น้องเด้อ
เนี่ยมันหลอกอะไร